ได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้
ยุสุ อ่ะปล่อยเลยเนาะเดินไปตัวเดียว
ได้มาก
อ่ะไพ่ดำพร้อมบ่
พร้อมพร้อม
ทุกจุดทุกมองด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย เทพเวลาเป็นผู้สั่งสรรค์ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป เออ เออ <laughs> อาหารเลี้ยง
ของดีราคาถูก
หมูมันพาไปมันก็เลยไปนะหมูมัน
เออ เบย Why?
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 มันแมนบอละเทียบ
Why? Why?
บ่ได้หอดน้ำมัน
Why? มึงที่ไปเบรกเอา6 โมงแรกบุญบ่
เอาเบรกลูกเบรกพ่อละลาพ่อละลาเบรกซะ
มึงก็แล้วปานมังแล้วเนี่ยนี่ เอ้ย
นั่นโยกเด็ดเรียบร้อย
โอ้ยมันก็คือซาแต่ ไพ่ดำเจ้าเบิ้งนี่เด้อเจ้าสิได้ลงก็ข่อยได้นี่
ซ้ำนี่ก็ผ่านได้270นั่นอย่าเพิ่งประมาท
จุดของไพ่ดำสิได้ลงกลัวนะครับไพ่ดำกับสีถอยหลังเด้อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยว นี่อยู่ข้างขนมนี่
ก็มีเบาครับองศาสีพ่อบอติดตามครับ แสดงหางด้านซ้ายของกลุ่มฝ่าก้อนใหญ่ๆนะครับ
ของน้อยของน้อยไพ่ดำ325เด้อ
ไปไกลพอสมควรบ้างนี่ เป้าหมายคือหนองเสียก
325เด้อบังไฟ บังของน้อยมาบังก้อนนั่น
ไพ่ดำเบิงเจ้ายุดฟังนั่นเจ้าสิได้จุดตกกว้างก็ข่อยเด้อ เจ้าเบิงจุดตกน้ำ
เบิ่งอยู่มันก็พ่อๆกันนั่นละเดี๋ยวนี้
พ่อๆกันก็ได้ดีก็ข่อยเนี่ยยี่ดอก
เบาบ่นอ
เบาคัก
โอ้ยตามเครื่องบินพันซะเนาะ
นะด้านขวาตามก้อนเครื่องบินลงมานะครับ ทางด้านขวาหัวด้านซ้ายโยกเบาๆ